อยู่มากน้ำเงินเหรอ
มัน โอ้ติดอะไรอยู่เนี่ย
อยู่ตรงหน้ามันอะ
ฮัลโหลพี่
แล้ว
พี่บนสโมกหนึ่ง กำลังขึ้นไป
ขายของหนึ่ง
โอ้ย
ตั้งค่าอะไรเนี่ยพี่เดี๋ยว
มันโดน มันโดนแฟดอ่ะ
ตั้งค่าอะไรเนี่ยพี่เดี๋ยว
โอ้โหถือไม่ได้
อยู่ไหนอีกอะ
ทำไมอ่ะ เฮลมีเฮลมี
ไหนพี่
อยู่ในหลุมอยู่
เอาไฟพี่เอาไฟ
ใช่ปะ
เดี๋ยวเสาพี่เดี๋ยวเสาไฟเสาไฟ
ไฟเหรอ
เสาไฟตรงสูงนี่
พยายาม
เอา
นัดปลานี่
ยังอยู่
เอาไฟไปกิน ไป เอาไม่ถึงอีก
ไกลเกินร่องน้ำนี่หว่า
<laughs> เอ้าไม่ถึงอีก
มันอยู่นี่เลย
<laughs> เต้
เหลืออีกหนึ่งวะ
อยู่ข้างหลังตัวหนึ่ง
หากันในเงี้ยนทั้งน้ำมันเลย
แฟดไป
มันในบ้าน
ตุกตุก ตุก ตุก โอ้โห